รถเนี่ยต้องยกความสูงไหมคราวนี้รถคันนี้เป็นความสูง standard นะครับปีกนกเป็นตัวเดิมนะครับปีกนกเดิมก็โช้คสปริงเดิมนะครับตัวนี้นะครับไม่ได้มีการปรับแต่งความสูงแต่อย่างใดนะครับอ่ะคันนี้ใช้ยางขนาด สองหกห้า หกห้า แล้วก็ขอบเป็น สิบแปด นะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับตัวแม็กนะครับตัวแม็กนี้จะเป็นแม็กออฟโรดนะครับมาใส่กับ Ford Ranger นะครับตัวนี้ Ford Ranger เป็นตัว MC นะครับปี สองพันสิบเจ็ด เรามาใส่กับแม็กนะครับยี่ห้อนะครับ kmc นะครับเป็นแบรนด์ของ ยู เอส เอ นะครับขอบ สิบแปด นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าแม็กมีลักษณะยังไงออฟเซ็ตเท่าไหร่แล้วก็ต้องยกความสูงจากเดิมไหมนะครับแล้วก็ใส่กับยางอะไรถึงจะสวยนะครับโอเคครับเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับว่าแม็กตัวนี้นะฮะเป็นซีรีส์อะไรยี่ห้ออะไรนะฮะแม็กตัวนี้นะครับ kmc นะครับ XD นะครับหนึ่งสามห้านะฮะ โอเคนะครับผมคราวนี้เรามาดูรายละเอียดของแม็กนะฮะเขาจะเขียนไว้เด่นชัดเลยนะครับ kmc นะครับ XD นะครับนี่นะครับ kmc นะครับแล้วก็ XD นะครับลักษณะแม็กเขาจะมีฝาครอบด้วยนะครับเรามาดูนะครับรายละเอียดของสีนะครับนักเล่นรถทั่วไปเขาจะเรียกว่าเรียกว่าสีชานะครับสีชานะฮะหรือว่า ถ้าเราซื้อจากร้านเนี่ยเขาเรียกว่าสีบรานช์นะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับตัวขอบนี้เขาจะเป็นมีขอบ kmc นะครับเด่นชัดเลยนะฮะ kmc ตรงนี้เด่นชัดนะครับแล้วก็จะมีตัวหมุดน็อตนะฮะ หมุดน็อตยึดไว้เป็นสีดำนะฮะ ขอบจะเป็นสีดำนะครับผมคราวนี้สังเกตดูนี่นะครับ อันนี้ผมลองใช้ดูนะครับตัวนี้จะเป็นข้อเสียของตัวนี้นะครับ kmc ตัวนี้ข้อเสียตัวนี้ก็คือว่าตัวนี้จะเป็นร่องนะครับ เป็นร่อง เป็นร่องนี้ครับช่วงที่เป็นน้ำหรือเป็นหน้าฝนเนี่ยน้ำขังครับตรงนี้น้ำขังต้องคอยหมั่นดูแลนะฮะตัวนี้ ต่อมานะครับตัวนี้ offset ของล้อนะครับก็คือศูนย์นะครับ offset ศูนย์ก็คือจะมีความลดนิดๆนะครับลดนิดๆนึงลดออกจากตัวรถนิดนึงนะครับ ตัวนี้ offset ศูนย์นะครับทำให้มีการใส่กับยาง บี เอฟ เนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับเป็นแม็กออฟโรดที่ใส่ยางกับ บี เอฟ ค่อนข้างลงตัวนะครับสีก็ค่อนข้างที่จะ match กับตัวรถที่มีความเป็นสีส้มนะครับผมคราวนี้เรามาดูมิตินะครับโดยรวมนะครับ ถ้า ท่านใดเนี่ยใส่ยางยี่ห้ออื่นผมก็ ก็โอเคนะครับเพราะแม็กตัวนี้ผมว่าใส่กับยางที่เป็นยางแนว all terrain เนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับคราวนี้ผมได้ซื้อแม็กกับพร้อมยางพร้อมกันนะครับเขาก็จะมีโปรโมชั่นส่วนลดอะไรของเขานะครับค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ท่านใดนะครับ สนใจแม็กตัวนี้ ร้านส่วนใหญ่มีนะครับแบรนด์นี้ kmc XD มีแน่นอนแต่ว่าลายนี้จะเป็นลาย เอ่อ หนึ่ง XD หนึ่งสามห้า นะครับ ก็ลองติดต่อร้านไปดูนะครับว่าลายนี้สีนี้มีไหมก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการตกแต่งนะครับรถนะครับเป็นแบบแนวนี้นะฮะเรามาดู นะครับ องศาโดยรวมของรถ ผมว่า ยางขนาด สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบแปด คู่กับแม็กนะครับ kmc XD นะครับหนึ่งสามห้าเนี่ย บวกกับสีของแม็กที่เป็นสีชา มันค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับแล้วก็รายละเอียดของคลิปที่จะรีวิว ตัวยางนะครับ ก็จะมีผมจะแนบลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับติดตามนะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับการการปรับแต่งปรับจูนนะครับ Ford Ranger ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับช่อง Mister Nong เจ็ดแปดเก้า นะครับผมขอบคุณครับ